โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ถึงสองวันหนึ่งคืนแล้วนะครับ เอ่อเรามากางเต็นท์ที่ลาน เอ นะครับ คือที่นี่จะมีทั้งหมด สามลานด้วยกัน ลาน เอ ลาน บี แล้วก็ลาน ซี ลานที่เอ่อที่ผมมานะครับเอ่อล่าสุดนะครับ ที่คนเยอะที่สุดก็คือลาน ซี แต่ว่าที่นี่เหมือนจะมีเอ่อห้องน้ำ อยู่สามจุดประจำลานนะครับ ประจำลานเลยมีห้องแต่ก็ระวังไอ้เจ้ากิ่งไม้พวกกิ่งไม้ต่างๆนะครับ มันจะตกลงมาดูให้ดีก่อนนะครับก่อนจะกางเต็นท์นะครับ ส่วนสภาพอากาศก็ถือว่าโดยรวมถือว่าดีครับ เพราะว่าที่นี่เหมือนเรานอนฟังเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลยนะครับ คือสำหรับใครที่นอนไม่หลับอาจจะช่วยท่านได้นะครับ แล้วก็ เหมือน กลางคืนอ่ะ <laughs> มัน คือหนาวครับไม่ไม่ต้องพกพัดลมมานะครับ มาที่นี่กลางคืนกลางคืนนอนงอเป็นกุ้งเลยครับ <laughs> คือหนึ่งแล้วไม่ต้องพกพัดลมมา แล้วก็เรื่องของอาหาร อาหารนะครับ เอ่อด้านหน้าด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้า ก่อนที่เราจะเข้าเช็ค เอ่อเช็คอินนะครับ มันจะมีร้านอาหารอยู่ประมาณหนึ่งประมาณสองร้านนะครับ ด้านหน้าก็อาหารอร่อยนะครับ มีข้าวตามสั่งแล้วก็พวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยมี แล้วก็ด้านในด้านในเข้ามาด้านในนะครับ ถ้าเราเช็คอินเสร็จแล้วเข้ามาด้านในมันจะมีเอ่อร้านค้าสวัสดิการ ของของอุทยานนะครับ เอ่อแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดใครจะกินกาแฟสดนะครับ กาแฟสดไม่มีนะครับ คือท่านท่านถ้าถ้าเกิดมาท่านต้องเตรียมมาแล้วมาต้มกันเอาเองนะครับ การเดินทางถ้าใครจะแวะเซเว่นนะครับเซเว่นห่างจากตรงนี้ก็สักประมาณยี่ยี่สิบกิโลได้ <laughs> ไม่ต้องมาหวังน้ำบ่อหน้านะครับคือคือจะซื้ออะไรก็รีบซื้อเข้ามาก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เหมือนเราต้องเดินวกกลับไปเยอะอะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ที่น้าที่มาที่นี่นะครับ ถ้าเกิด ไม่มีไม่รู้จะไปไหนนะครับ ตอนเย็นนะครับ ให้ไปถ่ายรูป พระอาทิตย์ตกนะครับ ตรง อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยนะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยนะครับ คือตอนนี้สภาพน้ำเนี่ยสวยมากครับ นะนะถ้าเกิดมาตกมาที่กาญจนบุรีนะครับแล้วเราจะมาพักกันที่ อุทยานแห่งชาติ ถ้าเกิดเรามาพักที่นี่นะครับ เรามีหมายในการตกปลานะครับ แต่วันนี้มาดูแล้วโอ้โห ผมไม่ได้พกเบ็ดมาดิพอดีเรารีบนะครับ เรารีบเดินทาง แต่ว่าดูสภาพหมายแล้ว มันน่าจะตกปลาน่าจะ work นะครับนะ หมายดีหมายเด็ดครับนะ ไม่มาจะได้เลยเนี่ยต้องจัดแล้วนะ โอ้ยเป็นไงนะนี่ติดถนนเลยครับนะ โอ้ตีกันให้มันเลยเนี่ย จะโดครับนะไม่พลาดเนี่ย สายหน้าดินก็โอเคนะครับนะ โอ้โหหมายอะไรมันสวยอย่างนี้วะ นี่สวรรค์นักตกปลาชัดๆเลยครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเดินเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะครับมี มีทั้งหมด เอ่อมีสองเส้น เส้นเส้นแรกก็คือเส้นของน้ำตกธารเงินธารทองนะครับ อันนี้คือมันเป็นทางเก่าไปแล้วนะครับไม่ต้องไปเที่ยวนะครับแต่มันยังมีมีมันยังมีป้ายอยู่นะครับ คือเข้าไปแล้วแล้วก็คือเข้าไป เหมือนจะเข้าได้แค่จุดที่สิบสองนะครับ ผมลองเดินเข้าไปแล้วมันรกมากคือไม่มีไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ครับให้ไปเที่ยวที่ ถ้ำธารลอดน้อยธารลอดใหญ่นะครับ น้ำตกไตรตรึงนะครับ เอ่อถ้าถ้าเราเข้าไปนะครับเราเดินทาง ถ้าเดินสุดซอยเลยนะครับ เดินทางสุดซอยมันต้องเดินประมาณสอง สองจุดห้ากิโลเมตรนะครับ สองพันห้าร้อย เมตร ให้เตรียม ถ้าจะถ้าจะเข้าน้ำตกธารลอดน้อยนะครับให้เตรียมไฟฉาย เตรียมเครื่องมือส่องสว่างไปนะครับเราจะได้มองเห็นในจุดที่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ เตรียมน้ำไปให้ดีนะครับ เพราะเราเดินไกล ถ้าเกิด คือ ถ้าเกิดน้ำไม่พอหรือว่าอะไรไม่พอเนี่ยเราลำบากนะครับเพราะข้างบนไม่มีเซเว่นนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่สามารถที่จะ มีรถไปรับมันสามารถวกขับรถไปแล้วก็ไปไปรับที่นู่นได้นะครับตรงจุดจุด ปลายทางนะครับ สามารถคือคือไม่ถ้าไม่อยากเดินอ่ะ เอารถไปรับที่นู่นเลยครับ แต่ถ้าเกิดมากันสองคนยังไงก็ต้องเดินกลับนะครับแต่ก็เตรียมตัวกันดีๆนะครับเส้นทางค่อนข้างลาดชันนะครับ ถ้าเกิดนะท่านใดนะครับจะเกิดจะเข้าไปเส้นทาง ศึกษาธรรมชาตินะครับ เอ่อ ควรเตรียมเวลาไว้เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมที่ผมเข้าไปเนี่ย เอ่อผมเข้าไปสิบ สิบโมงเช้าอ่ะประมาณสิบโมงครึ่งอ่ะ ออกมาก็สี่โมงเย็นแล้วอ่ะครับ <laughs> ค่อนข้างนานนะครับถ้าเราจะเก็บรายละเอียดนะครับเราไปเก็บไปถ่ายภาพนู่นนี่นั่นนะครับ คือเราเดินไม่ได้มืออาชีพนะแต่ถ้ามืออาชีพอะก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เต็มที่เลยครับนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมผมจะพา ท่านทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปชมลานลานกางเต็นท์นะครับที่นี่มีสามลานเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ เต็นท์เรา มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อันนี้มารีวิว ให้ เราเรากางเต็นท์กันใกล้ ใกล้น้ำตกนะครับ เอ่อนี่ครับ น้ำตกนะเรา นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยครับ โอ้กลางคืนหนาวมาก นอนงอเป็นกุ้งอ่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครเต็นท์เต็นท์น้อยๆอ่ะคือมามากางตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างใกล้น้ำเลยครับ คนไม่ค่อยเข้ามามั่วครับตรงนี้คนน้อยที่จะเข้ามานะครับ นี่นะครับเป็นน้ำน้ำตก น้ำตกนี้มาจาก น้ำสองสายนะครับ คือน้ำ น้ำตกธารเงินธารทองแล้วก็รวมกับน้ำตกธารลอดใหญ่ธารลอดน้อยนะครับ มันเป็นมันเป็นอ่า เป็นน้ำตกสองสายมารวมกันนะครับกลายเป็นน้ำน้ำตกเส้นเนี้ย ที่เรานอนฟังกันทั้งคืนเนี่ย แล้วก็เหมือนจะมี เอ่อมีเหมือนเป็นเป็นแคร่ สถานที่ที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้อะมันมีอยู่นะครับ อยู่ด้านบนเลยแต่แต่ว่าผมไม่กล้ากางอ่ะ แต่ว่ามีมีที่เขามากางอยู่ มันเป็นไม้ไผ่อ่ะแต่ว่ามัน ต้องวัดใจหน่อยอ่ะ คือ สภาพมันก็มีมีปลวกขึ้นแล้วอ่ะ ถ้าเกิดใจไม่ถึงก็ไปกางแบบผมดีกว่านะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะถ้าเกิด โอ้ผมย้อนลองเขย่าแล้วมันก็แข็งแรงอยู่ โอเคนะครับถ้าเกิดสาย ไม่อยากกางที่ดินนะครับอยากนอนแบบ adventure นะครับนี่แหละ นี่สวยนะครับ เนี่ยเป็น เป็นน้ำไหลตลอดเวลาครับ โอเคฟังเสียงนก เสียงต้นไม้ เสียงลำธารนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศ เอ่อลานกางเต็นท์นะครับแต่ละลานมันมีตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้เราเราก็อยู่ลาน เอ นะครับ แต่ว่าเขาปลูกต้นไม้ค่อนข้างหนานะ ปลูกต้นไม้ค่อนข้างหนาแน่น เราก็ยัง ยังพอที่จะมีที่กางเต็นท์อยู่ เนาะแต่ว่าลาน เอ เนี่ยเหมือนใบไม้มันจะน้อยกว่า ใบไม้ที่ว่ามันตกจากต้นไม้ครับเป็นช่วงเหมือน ช่วงใบไม้ผลิแล้ว อืม อันนี้ก็ทรุดโทรมไปแล้ว อันนี้ลาน A ครับ เดี๋ยวจะฝั่งนู้นน่าจะเป็นลาน B ที่รถจอดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเดินเร็วๆเลยนะ นี่จะเป็นเอ่อ เหมือนใบไม้มันเยอะอะ ใบไม้เยอะจัด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเดินเร็วๆนะครับ ตรงนี้ก็ร่มรื่นนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับตอนกลางวันไม่ร้อนเลย เหมาะสำหรับใครจะมาพักผ่อนนะครับ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นค่ายลูกเสือ ค่ายลูกเสือที่ว่าเขามาจัดสันทนาการกันนะ เนี่ย ตรงนู้นลานบีนะครับ ลานบีก็เมื่อวืนเมื่อคืนก็กางกันอยู่ หลายหลังเหมือนกัน นี่ลานซี ลานนี้ก็เหมือนคนจะกางเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเร็วๆเลย ลานนี้คนคนกางเยอะครับ มีศาลา ศาลาพักใจนะครับนะ <laughs> ศาลาพักใจนะครับใครจะมาก็นี่นั่งศาลาพักใจได้ก่อนเนี่ย นี่ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนคนจะกางเยอะนะครับเมื่อวาน ตรงนี้น่าจะเป็นลานลานซี นะมันมันอยู่ริมน้ำเลย มันร่มรื่นครับ แล้วก็เหมือนเจ้าหน้าที่เขาดูแลดีตรงเนี้ย มันอยู่ริมน้ำแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาดูแลดี คนก็เลยเยอะหน่อย นะ นี่ครับเห็นมีพี่เขากางเต็นท์อยู่ โอเคครับตรงนี้มันมันจะเป็นสะพานอ่ะ ก็สวยนะครับ ระดับหนึ่ง ส่วนนะท่านใดที่ ไม่ได้พกเต็นท์มาก็สามารถเช่าของอุทยานได้นะครับ ทางอุทยานเขาก็มี ให้เช่าอยู่นะครับ เนี่ยยัง อันนั้นเป็นเต็นท์อุทยานนะครับ มี เหมือนเป็นทาง ขับรถขึ้นมานะครับ นี่ครับที่ที่ผมบอกว่า ไอ้ น้ำตกที่ว่าเรานอนฟังเสียงกันนะมันมามันมาจากน้ำสองสายก็คือ สายแรกสายสายนี้นะครับคือมาจาก น้ำตกธารเงินแล้วก็ธารทองนะครับ ส่วนฝั่งฝั่งนู้นนะเห็นนะ นู่นนู่นนู่น มันคือมาจากน้ำตกธารลอดใหญ่ธารลอดน้อยนะครับ เนี่ยมันมันมาบรรจบกันสองสาย เนี่ยครับ มันมาบรรจบกันสองสายแล้วก็ทำให้เราได้นอนฟังกัน เต็มที่เลยครับ ใครชอบสายนี้นะครับนอนฟังเสียงน้ำนะครับ ผมแนะนำเลยครับมาเลยครับ ที่นี่นะครับ เต็มที่ครับ แล้วก็ <laughs> อาหารที่ อาหารที่ด้านหน้านะครับ ที่ร้านค้าด้านหน้า ก็อร่อยนะครับผมทานมาแล้วก็โอเคดี แม่ค้าก็ใจดีมากครับ ที่นี่เหมือนเจ้าหน้าที่ใจดีครับใจดีทุกคนเลย นี่ครับชมบรรยากาศกันครับ อืม เต็มที่ครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผม ขอลาก่อนกลับไปที่รถแล้วครบแล้วนะครับ โอเคโอเค บ๊ายบายครับ